สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวหรือยอดคนดูของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ เค เอ็ม Social เนาะ อ่าแล้วก็เข้าที่เว็บแรกนะครับก็คือ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าที่หน้าเว็บไซต์นะครับอ่าสำหรับใครที่มีรหัสหรือว่ามีสมาชิกอยู่แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ทำมาสมัครใช้งานกันก่อนเนาะเดี๋ยวให้เราไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับเขาจะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อ่าชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะได้กลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะได้เข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ก็คือเป็นเมนูแรกเลยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูแรกเลยนะครับให้เลือกเมนูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาหาอ่าให้คุณผู้ชมทุกท่านเรื่องของเขาที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่าแพลตฟอร์ม TikTok อ่าแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้ให้เรามาเลือกเลยเนาะอ่าตรงนี้เขาจะมีหัวข้อเลือกเยอะมากมายเลยครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกใช้หรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทุกท่านทำตามผมได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเรื่องของข้อเพิ่มยอดวิวตรงนี้เลยนะครับ อาทีมาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับอ่าตรงช่องบริการครับก็จะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายนะครับให้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนำไปใช้งานกันเลยเนาะแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีเรทราคาที่แตกต่างกันไปเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านทำตามผมเลยเนาะให้เรามาดูของข้อตรงนี้เลยนะครับ อาทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาดูตรงคำเตือนตรงนี้เนาะก็คือตรงหมายเหตุตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีข้อมูลบอกกับคุณผู้ชมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเนาะตอนที่คุณผู้ชมใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าแม้เขาจะบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ผิดรูปแบบนะครับจะไม่มีการคืนเงินนะครับแต่เอาง่ายๆถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดนะเว็บไซต์ก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นโพสต์สาธารณะด้วยครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาอ่านกันด้วยเนาะอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องลิงก์นะครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราแล้ว copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ลงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนนะครับช่องจำนวนคือช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับตรงนี้จะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดไปเลยเนาะ อ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปโดยการก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อของเข้าบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นของเข้าบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเช็คกันดูด้วยเนาะอ่าที่มาช่องต่อไปคือช่องใส่ลิงก์ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดเนี่ย ทางเว็บไซต์เขาจะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ลิงก์ถ้าลิงก์ไม่เปิดเป็นสาธารณะก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยนะครับอ่าวิธีการเช็คนะครับแค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะอ่าทีนี้ด้านขวาครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนนะครับก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะก็แต่ระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปโดยการก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสองช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับในช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองคริปโตนะครับอ่าส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้า เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับเพื่อดูว่ายอดวิวอ่ะตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วเนาะ อ่าตอนวิวอ่าตอนนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมโซวิดีโออ่าตอนนี้ครับคลิป คลิปเมื่อกี้ครับก็มียอดวิวอยู่ทั้งหมดหกสิบแปดยอดวิวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าอ่า refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดวิวขึ้นหรือยังเนาะ อ่าทีนี้ครับยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดวิวที่ขึ้นมาก็คือสองร้อยแปดสิบสามยอดวิวเลยเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับปัจจุบันยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะถ้าเรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ อ่าอ่าเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับแนะนำเพื่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะแชร์ให้กับเพื่อนหรือว่าแนะนำเว็บไซต์ให้กับเพื่อนนะครับคุณผู้ชมก็มาดูลิงก์ตรงนี้เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้ครับแชร์ให้กับเพื่อนหรือว่าแชร์ให้กับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะส่วนตัวนี้ครับถ้าคุณผู้ชมแชร์ให้กับคนอื่นนะคุณผู้ชมก็ยังได้รายได้ด้วยเนาะจะได้รายได้กับอย่างที่ผมบอกก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะอ่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ไปด้วยนะครับส่วนด้านบนจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่ะทีนี้ให้เราเป็นเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นคุณผู้ชมครับซื้อบริการผิดหรือว่าเติมเงินไม่เข้าหรือว่าเราใส่ลิงก์ผิดอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ทุกเรื่องเลยเนาะแล้วก็ได้ตลอดเวลา อ่าเขาก็จะลองใส่หัวเรื่องนะครับใส่ข้อความตรงนี้แล้วก็ใส่ไฟล์หรือว่า attach ไฟล์ตรงนี้ก็ attach ไฟล์ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการแบบว่าแนบรูปภาพ มาเป็นกำกับว่าเราเจอปัญหาอะไรประมาณนี้ถ้าคุณผู้ชมครับใช้งานบนมือถือครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแคปรูปหน้าจอแล้วก็เอามาแนบตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ให้แอดมินเขาเห็นได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็กดส่งตัวเท่านั้นเองนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ